ต่อมาก็ ไปภาวนาที่อื่น ไปภาวนาอยู่วัดป่าหนองแซง ย้ายที่ไป คันอยู่หม้องใดแล้วจิตมัน เบิ่งมันบ่ก้าวหน้าบ่นั่นก็เปลี่ยนสถานที่ไป ตามคำแนะนำเพิ่น ไปภาวนาอยู่วัดป่าหนองแซง จิตก็ เหมือนได้ฐาน มา ก็ไปนั่งอยู่นำเมรุ วัดป่าหนองแซงเพิ่นมีเมรุเผาศพเด้อยู่ท้ายวัดพู้นอยู่ใกล้ๆพระใกล้ แม่ชีพู้นล่ะ ก็แม่ชีเพิ่นก็พาไป เพิ่นก็มีอุบายเพิ่นสิพาไปเก็บฟืนมาเข้าครัวนั่นล่ะ ทางเลาะเมรุมันสิมีฟืนหลาย ขากลับมาก็หาบฟืนกลับมาครัว เพิ่นก็ มี หน้าที่หาเก็บฟืนน่ะคุณแม่นั่น เพิ่นก็ชวนไปภาวนาทางเมรุ เตรียมไม้คานไปนำเตรียมเชือกไปนำ ไปฮอดก็ไปหาหักฟืนกองไว้ หักฟืนกองไว้มัดไว้ ก็ไปภาวนาได้ฟืนพอหาบมาแล้วเพิ่นก็หาบหนึ่ง ไปเฮาก็หาบหนึ่ง ก็แยกย้ายกันไปภาวนาก็ไปนั่งอยู่นำล้อเมรุ อันนั้นก็โอ้อัศจรรย์ ไปภาวนาอยู่วัดป่าหนองแซงก็อัศจรรย์เกิด หลายสิ่งหลายอย่าง อย่างอัศจรรย์เลย จิตนี่ สตินี่อยู่รักษาจิตตลอดบ่มีเผลอ นอนเทื่อละคืนละชั่วโมงสองชั่วโมงล่ะเดินจงกรมนี่ โอ้ยอัศจรรย์ พระศิวลีมาโปรดมาเมตตา สิเป็นจั่งใดก็รู้ขึ้น ล่วงหน้า รู้ล่วงหน้า เป็นจั่งใดขึ้นผู้ใดเป็นจั่งใดอดีตผู้ใดเป็นใดมาก็รู้ เป็นบอกขึ้นในจิต ลองไปถามไปยั่งเบิ่งว่าสิ่งที่เป็นขึ้นมาเนี่ยจริงบ่ก็จริงเบิด ก็เริ่ม เชื่อมั่นในความรู้ความเห็นเจ้าของว่า โอ้ยนี่บ่เพิ่นว่า รู้เห็นความอัศจรรย์ รู้เห็นก็ ปฏิบัติก็อัศจรรย์ในธรรม รักษาจิต รักษาจิตบ่ให้จิต คือสติกับจิตนี่บ่บ่มีเผลอจากกันเลย ก็อัศจรรย์ก็ไปภาวนาอยู่เมรุเห็นพระที่เพิ่น ตายเพิ่นเคยเผาอยู่หั่นก็ เพิ่นก็มานั่ง เบิ่งก็ จิตก็กำหนดถามเพิ่นเนาะหลวงพ่อ หลวงพ่อ จิตมันเห็นถามไป เพิ่นก็มานั่ง หย่องๆมานั่งเบิ่ง อ้าวหลวงพ่อมาจั่งใดนี่ เหมือนจิตกำหนดเหมือนจิตถาม โอ้ยหลวงพ่อ มาตายอยู่นี่มาเผาอยู่นี่ล่ะ สิไปไสก็ไปบ่ได้ก็เลยเฝ้าเถ้าเฝ้ากระดูกอยู่นี่ล่ะซั่น อยากไปก็ไปบ่ได้มัน มันไปบ่ได้ซั่น ก็เว้าให้ฟังเพิ่นว่าเพิ่นปฏิบัติภาวนาบ่ได้ มาป่วยมาตายอยู่วัดนี่ล่ะนี่มาเผาอยู่นี่ก็เลยได้เฝ้าเถ้าเฝ้ากระดูกอยู่นี่ล่ะวิญญาณก็ไปไสบ่ได้เพิ่นว่า ปฏิบัติภาวนาก็บ่ได้ว่าซั่น อืม ก็ ครั้งก็เห็นพระหนุ่มก็มีเอ้า ท่านก็เป็นพระหนุ่ม เพิ่นก็เลยว่าเพิ่น มาป่วยมาตายมาเผาอยู่นี่ล่ะ บวชก็ได้พรรษาเดียวโยมเอ้ยว่าซั่น บวชก็ได้พรรษาเดียว ก็เลยมาตายก่อนปฏิบัติภาวนาหยังก็บ่ทันได้ดอกว่าซั่น ก็มาถามแม่ชีเพิ่นเบิ่ง ว่ามีมีพระเคยไปเผาอยู่เมรุอยู่บ่เพิ่นก็ว่ามีมีสองสององค์ หลวงพ่อเพิ่นก็เว้าให้ฟังล่ะ ว่าหลวงพ่อนั่นเพิ่นป่วย เมียเพิ่นก็เลย โตเพิ่นก็อยากมาบวชอยากตายคาผ้าเหลืองก็เลยมาอยู่ก็บ่ทันโดนก็เลยมาตายอีหลี พระหนุ่มองค์นั้นก็ เพิ่นก็ป่วยคือกันนั่นล่ะพ่อแม่ก็เลย พามาบวชก็เลยตายในพรรษานั่นล่ะซั่นก็ตรง ตรงกับที่วิญญาณบอกเบิด อันนี้ก็มีไป นั่งมื้อหนึ่งก็มีผู้หนึ่งอุ้มลูกน้อยมา ฮ้องไห้ ฮ้องไห้ฟูมฟายอยู่ว่าออกลูกตาย ทุกข์หลายก่อนสิตายเจ็บปวดหลายทุกข์หลาย ออกลูกตาย ตายคาออกลูกลูกก็ตายเจ้าของก็ตาย ฮ้องคร่ำครวญเจ็บปวด ออกลูกตาย เขาเจ้าก็เลย เอาศพมาเผาอยู่เมรุนี่ล่ะก็ได้เฝ้าเถ้าเฝ้าถ่านเฝ้า ร่องรอยกระดูกเจ้าของอยู่นี่ล่ะว่าซั่นไปไสก็ไปบ่ได้แม่เอ้ยว่าซั่น แผ่เมตตาให้แหน่เด้อทุกข์หลาย ทุกข์ตั้งแต่มื้อเกิดจนถึงมื้อตาย บ่เคยมีความสุขความสุขเป็นไดบ่เคยรู้ซั่นทุกข์หลาย ไปถามแม่ชีเบิ่งว่า มี อยู่เมรุนี่มีอั่น มีคนออกลูกตายมาเผาอยู่ติแม่ชีเลยว่ามีแล้วว่าซั่นทุกข์ทุกข์แต่อีตนคือหยังตัวไป ออก ก็ไปคลอดอยู่โรงพยาบาลแล้วเลาหั้นตาย เลาทุกข์หลายซั่น โอ้ก็ตรง ก็เที่ยวไปทุกมื้อเนี่ยไปหาฟืนมาเข้าครัวเนาะแม่ชีนั่นคุณแม่ลี่เพิ่นชื่อคุณแม่ลี่ มันก็ชวนไปหน้าที่เพิ่นหาฟืน มันก็มีอุบายชวนไปหาหาฟืนมาซอยกัน ไปแล้วลูกไปเฮาไปภาวนาทั้งเมรุพุ่นละเพิ่นก็ว่า ก็ได้ฟืนมาซุมื้อซุมื้อล่ะ มื้อละสองหาบเพิ่นหาบหนึ่งเฮาหาบหนึ่ง ก็ ไปภาวนามื้อหนึ่งมียายหนึ่งมาฮ้องมาไห้ เกิดขึ้นมาตั้งแต่มื้อเกิดแม่ทุกข์ทุกข์จนว่ามื้อตายแม่มีเงินสิบเอ็ดบาท หากินหาอยู่มาทุกข์ยากหลาย หามาจนมื้อตาย มีเงินแค่สิบเอ็ดบาทแล้วก็ตายนี่จากเงินสิบเอ็ดบาทนั่นว่าซั่น มื้อแม่ตายเงินสิบเอ็ดบาทนั่นก็ยังอยู่บ้านแม่แม่ก็เอามานำบ่ได้จักบาท จะแม่นแม่ทุกข์แม่ยากหลาย แผ่เมตตาให้แม่แหน่เด้อแผ่เมตตาให้แม่แหน่เด้อซั่น มาฟูมฟายอันก้มซาวอยู่นำพื้นเลาะเมรุล่ะ มาถามแม่ชีเบิ่ง ว่ามี มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นทุกข์ทุกข์บ้านเพิ่นก็เป็นกระท่อมดอกเพิ่นได้มาเผาอยู่นี่มีแม่นบ่ โอ้ยเขาเจ้าก็บอกแม่นแม่นยายนั่นเขาเจ้าก็บอกฮอดชื่อล่ะ เราแม่นอีหลีเงินสิบเอ็ดบาทไปหาเห็นอยู่ในกระป๋องกับตาหมากเราซั่น มีเงินสิบเอ็ดบาทแล้วว่าซั่นมีแต่เหรียญละบาทเด้ ผู้เฒ่าเก็บไว้ซั่น กระทั่งวัดกับเผาก็ยังให้ก็บ่ได้คิดค่าเผาค่าอิหยังดอก ทุกข์คักอีหลีซั่นโอ้ ตรงเบิดซุอย่าง นะยามนั่งภาวนาไปนั่งอยู่ในแคในป่า แม่หล้าเพิ่นก็ เห็นเฮาภาวนาตั้งใจภาวนาเพิ่นก็ไปเฮ็ดแคอยู่ในป่าลึกๆให้เด้ ก็ไปนั่ง ยามนั่งภาวนายามนั้นก็สิมี เทพมีหยังล่ะเพิ่นก็ นุ่งโจงกระเบนสีแดงโอ้โจสูงใหญ่ท่วม ตะแคเฮาพุ่นล่ะ เพิ่นก็บอกเลยว่าบ่ต้องกังวลเด้อเพิ่นสิรักษาให้บ่ให้ไผมารบกวนดอกภาวนาให้ภาวนาตามสะดวกเลย เทพเทวดาเพิ่นก็โมทนาเนาะเพิ่นรักษาเด้ เฮาภาวนา จิตนี่ส่งจิตนี่สิส่งออกจาก สติส่งออกบ่รักษาจิตบ่ได้จิต จิตกับสตินี่ต้องอยู่นำกันกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน อยู่นำกันจั่งซั้นตลอด คืนหนึ่งถ้านอนเกินสองชั่วโมงนี่บ่ได้ล่ะ เทพ รักษาอยู่ก็สิมาปลุกโลด ว่านอนหลายแล้ว เดินจงกรมนี่ สอดแจ้งจนสิฮอดยามเฮ็ดกับข้าวตีห้ามาครัวพู้นแหละ ไปทำวัดกับเพิ่นเทิงศาลามาก็มาเดิน เป็นอยู่จั่งซั้นนอนมื้อละชั่วโมงสองชั่วโมง เกินนั้นบ่ได้ บาดนี้ ก็อัศจรรย์แล้วอยากรู้เวลานี่บ่ต้องเบิ่งดอกนาฬิกา เอ๊ะตอนนี้ ใกล้เวลาสิกวาดตาดไปน้อแค่คำนึง เป็นดังขึ้นมาโลด ขณะนี้เวลา บอกเป้งเป้งเป้งขึ้นมาโลดห้วยป๊าดจะมาดีแท้ นี่บ่เพิ่นว่าจิตอัศจรรย์จิต ปฏิบัติธรรมมีความอัศจรรย์นี่บ่เพิ่นว่า กลับมาวัดป่าบ้านตาดมาเว้า ให้คุณแม่เพิ่นฟังเด้ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เว้ารุนแรงอยู่เพิ่นอยากให้เฮาหลุดจากตรงนั้นเพราะมันอัศจรรย์หลายมันบ่เป็นตาหลุดได้เด้ เพิ่นว่ามัน กิเลสตัวหันว่าซั่นเอ้ากิเลสจั่งใด สติข้าน้อยรักษาจิตอยู่ตลอดบ่เคยเผลอสิมาว่ากิเลสจั่งใดเพิ่นเลยว่าธรรมกับกิเลสมันคู่กันมาเพิ่นก็เฮ็ดมือ นิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลาง มันเทียมกันมาจั่งซี้เพิ่นว่า หยุดเด้อเพิ่นว่า อย่าไป ส่งจิตไปจั่งซั้นมัน สิบ้าเด้เพิ่นว่าเอ้าบ้าจั่งใดคนมีสติ รักษาจิตอยู่คนบ้าจั่งสิเป็นจั่งซี้ก็เถียงเพิ่น ก็ มาจากวัดป่าหนองแซงอะมาเล่าเล่าให้ คุณแม่เพิ่นฟังถึงการปฏิบัติภาวนาว่าเกิดความอัศจรรย์หลายสิ่งหลายอย่าง เล่าให้เพิ่นฟังทั้งเบิดเพิ่นก็ ฮ้อง โอ้ขึ้นเลยเพิ่นว่าโอ้ ปล่อยไว้มันสิเป็นบ้าได้นี่เพิ่นก็ว่าก็เถียงเพิ่นล่ะด้วยความบ่รู้ก็เถียงเพิ่น มันบ่รู้ว่าอันนั้นมันคือการสิ ไปติดอยู่ในฌานเฮาก็บ่รู้ เพิ่นก็บ่ได้อธิบายอิหยัง เพิ่นก็มีแต่ว่ากิเลสกับธรรมมันเทียมกันมา เซาเด้อเซาเด้อเพิ่นว่า ให้เซาภาวนา ถ้านั่งอยู่ก็ เป็นเห็นพระพุทธเจ้าเห็นครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้มาเทศน์สอนมา ความ วิเศษอัศจรรย์นี่ยังขึ้นมาแปลกๆให้ลุกออกจากที่เลยเดินจงกรมก็ให้เซาเดิน อย่าภาวนาอีกเด้อเพิ่นว่า ให้เซากัน ก็เถียงเพิ่นว่า แต่กี้ก็ คุณแม่ก็สอนให้ภาวนา บัดภาวนากำลังภาวนาดี สติก็อยู่กับจิตตลอดบ่เคยส่งออกไป ทางนอกไปกวน ฟุ้งซ่านรำคาญอิหยังมีแต่สติรักษาจิต สติปัญญานี่รักษาจิตอยู่ตลอด รอบรู้อยู่ตลอดบ่เคยส่งจิตออกนอกอยู่แต่ภายใน เพิ่นเลยว่าเจ้าสิรู้อิหยัง กิเลสมันเทียมมา จั่งใดระยะนี้ก็ให้หยุดภาวนาซะก่อน